อีหยังก่อนครับ
คือรอแท้
รออีหลาเอ้ยรอปันใดก็ใส่หำว่าเป็นประโยชน์ดอกลา
เอา
ตั้งแต่มาตั้งวงโอ้ยคือสิได้มีแฟนหลายคนเนาะกินในใจแล้วผู้ใดก็สิเข้าหาว่าสันว่าพอแต่ตั้งวงหอดวงที่สองพี่น้องเอ้ยนอนเล่นหมอยเจ้าของอยู่เฮียน
จ้า <laughs>
เอายิ้มใส่กล้องเนี่ยงามๆนั่นนะยิ้มเออบอกแห้งประเดี๋ยวลูกสาวเสียได้ยินครับ
พ่อ
<laughs> อ้าว
นั่นนั่น
ลูกว่าให้มีพ่อก็คือบ่บอกเพิ่น
เอาเสียงผู้ใดนี่
โอ้ย เกิดชาติหน้าให้ขอให้ได้เกิดเป็นมอนิเตอร์กับแป้นไม่อัดเด้อ
เอาเป็นอย่างมึงก็อยากเกิดเป็นมะเมเตอร์กับแป้นไม่อัด
ไปงานใดเจ้าก็ให้เด้าตาอันนี้เนาะ
ไม่เดาใส่ไอ้นี่เสียเดาใส่พีใส่น้องจังไหนมันบกคูกัน
เอาบ่คู่กับจังใดหกคนลุ่มหนึ่งมันสิเป็นหยัง
โอ้
อันยืนอยู่นี่บ่มีความหมายบ่หรือจังใด
ตะวันอาหารเสียงดีดีเดยูเรีย
อืม
ขอเสียงคนโสดนะครับ
คุณน่ะไม่แย่หนึ่งไข่ข้าหมากเกือบบ่ท่าน
เป็นยังเราเป็นยัง
อยาก อยากห้องน้ำมู
<laughs> โอ้เนาะนี่แหละครับว่าโสดจะดีเนาะ
อืม
สีไผ่ก็ได้ทีอุ้ยเนาะบอกก่อนเขาเลยโสดจะดีมันเป็นจังสันติใหญ่เมาเบียร์มาแล้วไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะเจ้าเด้อ
อันย้อนตีไผก็ได้ละกลับเมื่อผัวตีคุมตาอยู่หั่นน่ะ
แม่นเราโสดผัวบ่มาน้ำซื่อๆเนาะ
แน่น
เออโสดจะดีสิไผก็ได้อืมหันสิคนบ่มีหัวใจเดาจังใดก็บ่มีแห้งเด้อครับเฮ็ดตามหน้าที่ซื่อๆอาจารย์เอาเพลงนั้นให้เนี่ยมังหันนี่น้องไอออนล่องปลายฟ้าไปแล้ววันนี้ผมสิล่องปลายตาลดอกซ้ำน้องๆเปลี่ยนชุดครับเอาอันนั้นก็ได้อาจารย์
จ้า เอาอย่าง
บัวลอย
มาเป็นตามาเป็นตาเสียบ
เอาแค่เศษผ้าก็ได้ครับผลงานเพลงสาสาซึ้งๆก้อนสิพอกำลังอาอายสกุณาพรนะครับผมมาครบทีมเลยมือนี้บอสนุกามาครับมาหาพี่น้องนะครับผมเอาช่วงนี้นะ <laughs> อีหยังก็ครับ
คือรอแท้
รออีหลาเอ้ยรอปันใดก็ใส่หำว่าเป็นประโยชน์ดอกลา
เอา
ตั้งแต่มาตั้งวงโอ้ยคือสิได้มีแฟนหลายคนเนาะกินในใจแล้วผู้ใดก็สิเข้าหาว่าสันว่าพอแต่ตั้งวงหอดวงที่สองพี่น้องเอ้ยนอนเล่นหมอยเจ้าของอยู่เฮียน
จ้า <laughs>
เอายิ้มใส่กล้องเนี่ยงามๆนั่นนะยิ้มเออบอกแห้งประเดี๋ยวลูกสาวเสียได้ยินครับ
พ่อ
<laughs> อ้าว
นั่นนั่น
ลูกว่าให้มีพ่อก็คือบ่บอกเพิ่น
เอา